และบอลเต็งมาแล้วครับศึกนัดชิงชนะเลิศในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาริอันส์อารีนาครับปารีสแซงต์แชร์กแมงกับอินเตอร์มิลานจะเป็นคู่เปิดหัวของเรากันในวันนี้ครับแล้วก็อีกเจ็ดคู่ที่เหลือยังมีตุรกีซูเปอร์ลีกรวมถึงสวีเดนออสเวนคานด้วยเดี๋ยวไปติดตามกันได้ครับคู่แชมร็อกครับคู่นี้แชมร็อกก็ไม่สามารถที่จะจัดการทางด้านของกาลาเวยูไนเต็ดได้ครับคู่นี้ต้องขออภัยด้วยครับโหนยกน้าแอดไม่มาครับและสำหรับผลงานหน้าช่องของน้าแอดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็พากันบวกตามนี้เลยนะครับอ้าวชมกันได้ แน่นอนครับผลงานในแอดแอด เอ ดี สาม สามตัวใส่แอดนำหน้ามาด้วยก่อนสองทุ่มเดี๋ยวเบิ้ลโหนยกไปให้สองตัว วี ไอ พี หนึ่งตรงหนึ่งตรงอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็โอกาสเข้าทำสามตัวสามจังหวะสามชุดมีให้กันทุกวันใส่แอดนำหน้ามานะครับแล้วก็แอด เอ ดี สาม สามตัวนั่นเองครับเจอกันได้ทุกวันคู่แรกหน้าช่องเปเชอินเตอร์ครับเม้นทายผลใต้คลิปนี้ทายถูกส่งที่แอด เอ ดี สาม สามตัวเอาแค่เก้าสิบนาทีเท่านั้นนะครับฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้มาเจอน้าแอดในทุกวันและทุกคลิปนั่นเองครับขอบคุณที่กดให้นะครับใครยังไม่กดก็กดให้ด้วยเดี๋ยวคืนนี้ไม่มาไม่รู้ด้วยนะ <laughs> อ่ะยังไงก็พร้อมนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงอินเตอร์มิลานครับใครจะเป็นแชมป์ถ้วยหูใหญ่ในฤดูกาลนี้ไปลุยกันเลยครับคู่แรกวันนี้ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศครับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงจะพบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับคู่นี้จะเล่นกันตีสองที่อาริอัสอารีนาหลุยส์เอนริเก้ครับรับมือซิโมเน่อินซากี้นะครับสำหรับเปเชครับพวกเขาก็จบในส่วนของลีกเอิงฝรั่งเศสที่แชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยลงเล่นทั้งหมดในลีกเอิงไปสามสิบสี่เกมเก็บได้แปดสิบสี่แต้มส่วนหกเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองยิงสิบสองเสียเก้าได้สิบแต้มส่วนงูใหญ่อินเตอร์มิลานสามสิบแปดเกมได้มาแปดสิบเอ็ดแต้มในกัลโช่เซียแล้วก็ฤดูกาลนี้เป็นได้เพียงแค่รองแชมป์นะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงเจ็ดเสียสี่แล้วก็ได้สิบแต้มฤดูกาลนี้ก็พลาดท่าให้กับนาโปลีครับเป็นแชมป์กัลโช่เซียอิตาลีคู่นี้เจอกันล่าสุดในการอุ่นเครื่องเนี่ยสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสามเปเชแพ้กับอินเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อสองครับกำแพงเสมอเกมนี้เปเชทำไม่ได้และมาสูงตั้งแต่ปีสองพันสิบสี่เนี่ยอุ่นเครื่องกันสี่เกมแล้วก็มี ไอ ซี ซี หนึ่งเกมครับก็คือ กระชับมิตรที่เล่นกันที่โซนสหรัฐอเมริกานู่นนะครับก็ทางด้านของเปเชทำได้อยู่สามเกมแล้วก็แตะสูงสองเกมเปเชบุกชนะแรงครับเรียกได้ว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศครับเฟรนช์คัพไม่ได้บุกชนะศูนย์ต่อสาม หนึ่งจุดห้า ทำได้แล้วก็สูงต่ำเป็นเจ้าสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดห้าเกมไอ้สี่เกมหลังสุดเนี่ยทำได้ติดต่อกันเลยนะครับแถมยิงประตูได้ค่อนข้างจะเยอะด้วยงูใหญ่ลงเล่นนัดสุดท้ายกัลโช่เซียด้วยการบุกชนะโคโม่ศูนย์ต่อสองครับกำแพงหนึ่งลูกทำได้แล้วก็สูงต่ำเนี่ย เป็นต่ำนะครับมาแค่สองประตูสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมส่วนแตะสูงห้าเกมสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในเกมนี้ดูเหมือนว่าจะมีเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเปเอสเช เป็นเพสเนลคิมเพมเบ้ส่วนอินเตอร์วานติคาร์บอนี่เจ็บครับลุ้นแบงจาแมงปาวาเปียโตสลินสกี้แล้วก็เยนบิเซกนะครับ เปเชเล่น สี่ สาม สาม ครับเชจิดอนนารุมาเฝ้าเสาวิลเลียมปาโชจับคู่กับมากินยอสทางซ้ายจะเป็นหน้าที่ของนูโนเมนเดสแล้วก็ขวาจะเป็นอัฟราฮาคิมีตรงกลางมีวิตินยาครับฟาเบียนรุยส์รวมถึงชอนเนเวสซ้ายควิชาควาสเคเลียแล้วก็ทางขวาครับดิสดูรวมถึงกองหน้าก็จะเป็นอุสมันเดมเบเล่อินเตอร์ครับสาม ห้า สองชุดแน่นปึกก็จะเป็นทางด้านของยานซอมเมอร์เฝ้าเสาเบนจามินปาวายืนเซนเตอร์แบ็กกับเฟริโกแอเชบี้แล้วก็อเลสซานโดบาสโตนี่ครับเป็นสามเซนเตอร์ตรงกลางฮาคาฮากาโนกูนะครับรวมถึงนิโคลบาเลล่าเฮริกมาคิตยานทางขวาก็เดเซลดูมฟี่ทางซ้ายก็เฟรดิโกดิมาโกครับส่วนคู่หน้าจะเป็นรอตาโรมาติเนสกับทางด้านมาคุสตูรามเปเชแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ครับคนยิงประตูเยอะสุดเป็นอุสมันเดมเบเล่ครับแปดประตูส่วนอินเตอร์ในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เก้าประตูครับนั่นคือราตาโรมาติเนสนะครับเป็นคนทำประตูได้เยอะที่สุดในทีมงูใหญ่คู่นี้ทางด้านของเปเชครับกำแพง ศูนย์จุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ศูนย์จุดห้า ได้เต็มสูง สองจุดห้า ได้เต็มและต่ำได้ ศูนย์จุดแปดสอง ฤดูกาลนี้เปเชไปถึงแชมป์ลีกเอิงครับส่วนทางด้านอินเตอร์พวกเขาจบที่รองแชมป์เกาโชเซเรียอาแล้วก็เกมนี้ต้องมาชิงชนะเลิศกัน มองว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับเปเชพวกเขา ผลงานฤดูกาลนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นแชมป์ลีกเอิงแต่การจะเจอกับอินเตอร์มิลานที่ตัวผู้เล่นแน่นปึกแบบนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสที่พวกเขาจะเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีมีสูงครับถ้าเกมนี้จำเป็นจะต้องเชียร์จริงๆเนี่ยมองว่าอินเตอร์มิลานครับโดยขุมกำลังที่ลงตัวแบบนี้พวกเขาไม่น่าจะเพลี่ยงพล้ำให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ในช่วง เก้าสิบ นาทีโอกาสจะเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับใน เก้าสิบ นาทีมีสูงแล้วก็มองว่าโอกาสที่จะยื้อถึงช่วงต่อเวลามีสูงมากเกมนี้กัดฟันอยู่อินเตอร์ครับถ้าใน เก้าสิบ นาทีลุ้นงูใหญ่ครับ คู่ที่สองครับ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับในรอบเพลย์ออฟหรือว่ารอบคัดเลือกครับลอสแองเจลิส เอฟ ซี จะพบกับคลับอเมริกาเวลา เก้าโมงครึ่งเช้าพรุ่งนี้ที่ บี เอ็ม โอ Stadium สตีเฟน เชรันโดโรครับรับมือองเดยาดีเน่นะครับทางด้านของ แอล เอ เอฟ ซี ครับสิบห้า เกมใน Major League Soccer เก็บได้ ยี่สิบสาม แต้มชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ในบ้านเก็บได้ สิบหก แต้มครับนอกบ้านได้ เจ็ด แต้มจาก แปด เกมมีแพ้ สาม เกม หก เกมล่าสุดชนะ สอง เสมอ สี่ ยิง สิบสี่ เสีย แปด ได้ สิบ แต้มส่วนทางด้านคลับอเมริกาครับในลีกของเม็กซิโกตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงสิบเจ็ด เกมชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สาม เกมได้ สามสิบสี่ แต้ม เก้า เกมในบ้านมีแพ้เกมหนึ่งได้ สิบแปด แต้มส่วน แปด เกมนอกบ้านชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง สิบสอง เสีย ห้า ได้ สิบหก แต้มครับหก เกมหลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง สิบเอ็ด เสีย สาม ได้ สิบ แต้มคู่นี้ครับเจอกันล่าสุดในการอุ่นเครื่องกุมภาพันธ์ ต้นปีที่ผ่านมา แอล เอ เอฟ ซี ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของ เอ เอฟ ซี ล่าสุดเล่นเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์เสมอกับมอนทรีออล สองสอง นอกบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำไม่ได้แล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมเกมล่าสุดที่ทำได้ตามแผนคือเปิดบ้านชนะเซียตเทิลซาวเดอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แตะศูนย์ทั้งหมดเจ็ดเกม ครับอเมริกาเพิ่งจะไปแพ้โตลูก้านอกบ้านมา สองศูนย์ ครับกำแพงเสมอโดนแล้วก็มาต่ำก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านเสมอกับโตลูก้าศูนย์ต่อศูนย์ซะด้วยนะครับก็เกมที่ทำได้ล่าสุดคือชนะครูซอาซูในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองประตูต่อหนึ่งครับ ศูนย์จุดห้า ทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สามเกมแตะสูงก็สามเกมนะครับ สำหรับ แอล เอ เอฟ ซี ครับจะมีเชอร์มี่อิโบบิสนะครับมาโกเดลกาโดนาธาอัลดัสแล้วก็เดนิสบูอังกาส่วนทางด้านข่าวอเมริกาครับก็จะมีเฮนรี่โจชัวมาตินแม็กซ์อาเรคันโดเซนันยาสครับแล้วก็อาบาโรฟิดาโกคู่นี้ครับ แอล เอฟ ซี กำแพงเสมอเจ้าบ้านได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็มแล้วก็สูง สองจุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ เอ เอฟ ซี เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะมีผลงานที่ดีในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับส่วนคลับอเมริกาช่วงหลังก็ถือว่าตกลงไปเหมือนกันในโซนอเมริกาใต้เพราะฉะนั้นเกมนี้กำแพงเสมอเจ้าบ้าน เอ เอฟ ซี ครับมองว่าทางด้านเจ้าบ้านมีโอกาสนะครับใครชนะก็อีกสองสัปดาห์ก็จะเล่นร่วมกันในส่วนของ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนั่นเองเอาว่าเกมนี้ครับกัดฟันอยู่ แอล เอฟ ซี ครับกำแพงเสมอเจ้าบ้านให้เฉือนชนะอย่างน้อยที่สองประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ขออยู่เจ้าบ้าน แอล เอ เอฟ ซี ลอสแองเจลิสครับ คู่ที่สามครับสวีเดนออสเตรเลียนครับเดกาฟอร์ออสเตอร์ครับเตะกันสองทุ่มที่สโตลาวาล่าครับวิลเลียมลุนดินครับรับมือมาตินฟอยสตัน เดกาฟอร์อันดับสิบเอ็ดตอนนี้สิบเอ็ดเกมครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หกได้สิบสามแต้มห้าเกมในบ้านไม่ดีครับแพ้ถึงสามเกมได้มาสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งส่วนหกเกมนอกบ้านชนะสามแพ้สามเก็บได้เก้าแต้มหกเกมหลังครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงหกเสียสิบสี่ได้สี่แต้มไม่ค่อยดีเลยนะครับออสเตอร์ครับอันดับสิบห้าย่ำแย่กว่าอีกนะครับสิบเอ็ดเกมพวกเขาเก็บได้ทั้งหมดแปดแต้มชนะสองเสมอสองแพ้เจ็ดยิงแปดเสียสิบห้า ห้าเกมในบ้านได้สี่แต้มครับพวกเขามีแพ้ถึงสามเกมส่วนหกเกมนอกบ้านก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแถมแพ้ถึงสี่เกมยิงห้าเสียเก้าก็สี่แต้มด้วยหกเกมล่าสุดชนะสองอ่าชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงสามเสียแปดได้ห้าแต้มนะครับ ก็ถือว่าย่ำแย่พอๆกันเลยครับออสเตอร์กับทางด้านของเดกาฟอร์เจ้าบ้านเนี่ยเอาเป็นว่าล่าสุดครับพวกเขาเจอกันในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเดกาฟอร์แพ้ทางด้านออสเตอร์ไปหนึ่งต่อสองครับ ศูนย์จุดสองห้า โดนแล้วก็มาสูงคู่นี้ทำได้ทีมละห้าเกมเท่ากันแล้วก็แตะสูงห้าเกมด้วยครับเดกาฟอร์ไปเยือนฮามาบี้โดนมา หนึ่งศูนย์ ครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมากำแพงหนึ่งลูกเจ้าแต่กำแพงมาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้แค่สามเกมแตะสูงห้าเกมนะครับออสเตอร์ครับล่าสุดเสมอกับวานาโมนอกบ้านหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ทำได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ห้าเกมแตะสูงเกมเดียวที่น่าสนใจคือสามเกมล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครแล้วก็ทำตามแผนได้สามเกมนะครับเกมนี้ครับสำหรับเจ้าบ้านครับก็จะมีโอมาฟาราจีนะครับแอเลียสฟิลสตอมแล้วก็แอเลียสบราซัมครับสำหรับเดกาฟอร์ออสเตอร์กองหน้าอาลีเบกอาลีเอฟครับแล้วก็มาเทียส ทามิเนนมียูซูฟาซันยางครับกับทางด้านของเดวิดเซเกอร์แล้วก็แมกนัสเกสเตนเซนนะครับนี่คือชุดแนวรุกของทางเจ้าบ้านกับทีมเยือนนะครับสำหรับเดกาฟอร์ครับกำแพง ศูนย์จุดห้า ได้เต็มแล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดแปดสาม สูง สองจุดห้า ได้เต็มแล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เอ่อคู่นี้พอพอๆกันเลยนะครับก็มองแล้วโอกาสจะแบ่งแต้มมีสูงมากเดกาฟอร์ก็ไม่ได้เหนือกว่าได้เล่นในบ้านแท้ๆส่วนออสเตอร์นอกบ้านก็เละเทะครับมีสี่แต้มสำหรับเจ้าบ้านแล้วก็สี่แต้มสำหรับทีมเยือนนอกบ้านนะครับผลงานเอาเป็นว่าเกมนี้ครับดีที่สุดของทั้งคู่ครับคือแบ่งแต้มแล้วก็ให้เสมอกันไปอย่างน้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งหรือไม่ก็เผลอๆจะยิงกันไม่ได้เลยครับช่วงหลังก็มีเกมที่พวกเขาเสมอกันค่อนข้างเยอะในช่วงสิบเกมหลังสุดเนี่ยมีถึง สี่ถึงห้า เกมเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้เอาเป็นว่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแบ่งแต้มครับ คู่ที่สี่ครับเอลบอกกับฮัมมาบี้ก็เตะกันสองทุ่มที่โบรัสอารีนาครับออสการ์ฮิลมาร์ครับมือทางด้านของฮิลเคลเบิร์กนะครับสำหรับเอลบอกครับล่าสุดสิบเอ็ดเกมอยู่อันดับสามเก็บได้ยี่สิบห้าแต้มชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้สอง หกเกมในบ้านหล่อๆครับชนะห้าเสมอหนึ่งยิงสิบแปดเสียแปดได้มาสิบหกแต้มไม่แพ้ใครในบ้านห้าเกมนอกบ้านมีแพ้สองเกมชนะได้สามเกมได้เก้าแต้มและหกเกมหลังสุดชนะห้าแพ้หนึ่งยิงสิบห้าเสียหกได้สิบห้าแต้มฮัมมาบี้ครับอันดับสี่ สิบสองเกมชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สองยิงยี่สิบเอ็ดเสียเก้าได้ยี่สิบสี่แต้มครับเตะมากกว่าเอลบอกอยู่หนึ่งเกมเจ็ดเกมในบ้านมีแพ้เกมหนึ่งแต่ว่าเก็บแต้มไม่ถึงสิบหกแต้มนะครับห้าเกมนอกบ้านชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเก็บได้แปดแต้มยิงเจ็ดเสียสี่ส่วนหกเกมล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียห้าได้มาสิบเอ็ดแต้มสำหรับคู่นี้เจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านเอลบอกกันยายนปีที่แล้ว ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดห้า ทางด้านเอลบอกทำไม่ได้มาต่ำสิบเกมล่าสุดเอลบอกทำได้สี่เกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่สี่เกมเช่นกันสามเกมหลังสุดเข้าทางฮัมมาบี้ครับ สำหรับทางด้านของเอลบอกครับพวกเขาเพิ่งจะบุกถล่มฮามสตัดหนึ่งประตูต่อสี่โชว์ฟอร์มโหดแบบนี้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้เจ็ดเกมส่วนแตะสูงทั้งหมดห้าเกมนะครับฮัมมาบี้ครับล่าสุดขยี้เบาๆกับเดกาฟอร์ไป หนึ่งศูนย์ กำแพงหนึ่งลูกเลยเจ้าตามแพงแล้วก็มาต่ำครับสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่ทั้งหมดสามเกมเกมสุดท้ายที่ทำได้คือบุกชนะออสเตอร์ศูนย์ต่อสามและก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่สี่เกมนะครับตัวผู้เล่นสำหรับเจ้าบ้านอย่างเอลบอกครับเอลบอกฝากความหวังในแนวรุกกับเฟเดริกอิลเรอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของไซมอนเฮลเลนแล้วก็เลโอออสแมนครับส่วนฮัมมาบี้มีมอนเทดามาเจสนะครับแล้วก็พอลัสอับราฮัมรวมถึงอับเดลรามานไซดีครับคู่นี้เอลบอกเสมอเจ้าบ้านได้ ศูนย์จุดแปดห้า ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็มนะครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าสาม ผมมองว่าช่วงหลังฮัมมาบี้ดูดีกว่าครับทั้งสถิติแล้วก็ผลงานฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้ถือว่าจำเป็นจะต้องมากลัวอะไรเอลบอกครับเกมนี้เชียร์ฮัมมาบี้ไปเลยครับให้บุกชนะทางด้านเอลบอกอย่างน้อยหนึ่งประตูต่อสองครับเชียร์ทีมเยือนฮัมมาบี้นะครับ คู่ที่ ห้า ครับ จะเป็นทางด้านของนอร์โคปิงกับทางด้าน จี เอ ไอ เอส โกเตบอร์นะครับ เล่นกันที่ Platinum Arena ครับ มาร์ตินฟอกรับมือเฟรดิกฮอมเบิร์กนะครับ นอร์โคปิงอยู่อันดับ สิบ ตอนนี้ครับ สิบเอ็ด เกมชนะได้เพียง สี่ เกมเสมอ สอง แพ้ถึง ห้า ยิง ยี่สิบ แล้วก็เสีย ยี่สิบ ครับ เก็บได้ สิบสี่ แต้ม ส่วน หก เกมในบ้านชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิง สิบเอ็ด เสีย สิบเอ็ด ได้ เจ็ด แต้ม นอกบ้านก็ได้ เจ็ด แต้มครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิง เก้า เสีย เก้า ได้ เจ็ด แต้ม แล้วก็ หก เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิง แปด เสีย แปด ได้ แปด แต้มนะครับ แม่นอร์โคปิงนี่มีตัวเลขซ้ำๆกันเยอะเหมือนกัน จี เอ ไอ เอส โกเตบอกครับ อันดับ เจ็ด ล่าสุด สิบเอ็ด เกม ชนะ สาม หนักเสมอถึง หก เกมและแพ้แค่ สอง เกมเท่านั้น ยิง สิบสอง เสีย สิบ ได้ สิบห้า แต้ม ดูเหมือนผลงานพวกเขาควรจะได้แต้มมากกว่านี้ครับ แต่ว่าดันไปเสมอซะเยอะ ห้า เกมในบ้านมีแพ้เกมหนึ่งได้ แปด แต้ม ส่วน หก เกมนอกบ้านไม่ค่อยดีครับ เสมอถึง สี่ เกม ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิง หก เสีย หก ได้ เจ็ด แต้มหกเกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิง แปด เสีย เจ็ด ได้ เก้า แต้มนะครับ สำหรับคู่นี้ครับ เจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านนอร์โคปิงเมษายนปีที่แล้ว นอร์โคปิงชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ศูนย์จุดห้า ทำได้มาต่ำ สี่ เกมหลังสุด นอร์โคปิงเหนือกว่าครับ ทำได้ทุกเกม แล้วก็ถ้า สิบ เกมล่าสุดเนี่ย พวกเขาทำได้ทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด เกม แล้วก็แตะสูงทั้งหมดก็อยู่ที่ สาม เกมครับ เห็นแบบนี้ครับ นอร์โคปิงดูดีกว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะออกมาต่ำนะครับ ยิงประตูกันได้น้อยมีเกมนึงเนี่ยยิงทะลุกันถึง เก้า ประตูด้วยนะครับ ในปี สองพันสิบสอง นั้นย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อน นอร์โคปิงเพิ่งจะเสมอกับมอร์บี้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ศูนย์จุดสองห้า ทำได้มาต่ำ สิบ เกมล่าสุดทำได้ ห้า เกมและแตะสูงทั้งหมด หก เกม จี เอ เอส ครับ พวกเขาเพิ่งจะชนะซิริอุสนะครับ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ศูนย์จุดห้า ทำได้มาสูง สิบ เกมล่าสุดทำได้ หก เกมนะครับ แล้วก็แตะสูง สอง เกม ในช่วง เจ็ด เกมหลังสุดถือว่าโอกาสการทำได้ทำกำแพงเนี่ย พวกเขาทำได้อยู่ สาม เกมเท่านั้น คู่นี้ครับ ตัวผู้เล่นสำหรับเจ้าบ้านอย่างนอร์โคปิง นอร์โคปิงก็จะมีเซบาสเตียนจอร์เกนเซนครับริมเส้นขวาซ้ายก็จะเป็นไอแซคแอนดรีซิกูเกียซันนะครับ แล้วก็ก็มีทางด้านเดวิดคาร์ลสันด้วย อเล็กซ์บอนเนอร์เล่นตรงกลางกับอเล็กซานเดอร์ฟรานสันนะครับ รวมถึงอาร์นอร์ทราวสตาร์สัน สั้นกันทุกคนอีกแล้ว จี เอ ไอ เอส ก็ได้บอกครับ กองหน้าก็จะเป็นเอ็ดวินบาซิโรวิชรวมถึงอิบราฮิม เดียบาเต้ครับ มีกุสตาฟ ลุนเกน รวมถึงวิลเลียม มิโลวานโนวิช เช่นเดียวกับเควินโฮเมนด้วยนะครับ คู่นี้กำแพงครับ ทีมเยือน ศูนย์จุดสองห้า ได้เต็ม เสมอเจ้าบ้านนอร์โคปิงก็ได้เต็มครับ สูง สองจุดห้า ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด แล้วก็ต่ำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า คู่นี้ก็มองว่าค่อนข้างสูสีนะครับ แต่ว่าผลงานในการเจอกันช่วงหลังเนี่ย ทางด้านของนอร์โคปิงดูดีกว่าชัดเจน ถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้นอร์โคปิงเปิดเกมไปแล้ว สิบเอ็ด เกม จะมีอยู่ สิบสี่ แต้ม แถมในบ้านก็แพ้ถึง สาม เกม ส่วน จี เอ เอส ครับ ออกนอกบ้านหนักเสมอครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีความเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเกมนี้ยังไงก็ต้องแวะเจ้าบ้านครับ ผมมองว่านอร์โคปิงพวกเขาน่าจะไม่แพ้ครับ กำแพงที่ จี เอ ไอ เอส แบบนี้ลุ้นนอร์โคปิงหนึ่งแต้มแล้วก็สามแต้มครับ เกมนี้ไหนๆก็เชียร์แล้วให้เจ้าบ้านชนะอย่างน้อยที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ลุ้นนอร์โคปิงเจ้าบ้านครับ คู่ที่หกครับเฟเนบาเช่กับคอนยาสปอร์นี่ก็เตะกันสองทุ่มครับนัดสุดท้ายในตุรกีซูเปอร์ลีกของเฟเนบาเช่ครับเล่นกันที่โซคูซาราโคกูโชเซ่มูรินโญ่ครับเจอกับเรเซฟอูซานครับสำหรับเฟเนบาเช่อันดับสองครับยังไงก็จบอันดับนี้นะครับสามสิบห้าเกมพวกเขาเก็บได้แปดสิบเอ็ดแต้มต้องลุ้นสามแต้มสุดท้ายในบ้านหกเกมล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองยิงสิบสี่เสียสิบเอ็ดได้สิบแต้มครับผลงานในบ้านสี่สิบเอ็ดแต้มนอกบ้านสี่สิบแต้มก็เล่นยังไงก็เหมือนเล่นในบ้านนะครับคอนย่าครับอันดับสิบ สามสิบห้าเกมได้สี่สิบหกแต้มสิบแปดเกมในบ้านมีแพ้สี่เกมได้สามสิบสองแต้มส่วนสิบเจ็ดเกมเยือนพวกเขาแพ้ถึงสิบเอ็ดเกมชนะสี่และเสมอสองเท่านั้นเก็บได้สิบสี่แต้มหกเกมหลังชนะสี่แพ้สองยิงสิบเสียเจ็ดได้สิบสองแต้มนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดถ้าเล่นกันที่บ้านเฟเนบาเช่มกราคมปีที่แล้วเฟเนอัดไปถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ทำได้และมาสูงส่วนฤดูกาลนี้เฟเนไปเยือนคอนย่าในเดือนมกราคมต้นปีที่ผ่านมาบุกชนะสองประตูต่อสามครับกำแพงหนึ่งลูกเลยเจ้าแล้วก็มาสูงสิบเกมล่าสุดถ้าตามกำแพงเฟเนบาเช่ทำได้อยู่สี่เกมครับแล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่หกเกมส่วนใหญ่แปดเกมหลังสุดเนี่ยสูงเยอะนะครับ เฟเนบาเช่ครับเพิ่งจะไปแพ้ฮาเตสปอร์มาสี่ประตูต่อสองนอกบ้าน หนึ่งจุดเจ็ดห้า เกมนี้โดนและมาสูงครับสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมแต่สูงเจ็ดเกมครับเกมสุดท้ายที่พวกเขาทำได้ตามแผนคือบุกชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียหนึ่งประตูต่อสี่ส่วนคอนยาสปอร์ครับเพิ่งจะแพ้คาบ้านกับอารันยาหนึ่งประตูต่อสอง ศูนย์จุดสองห้า เกมนี้ทำให้ได้มาสูงก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเฉือนชนะเคเคอริเซสปอร์สองประตูต่อหนึ่ง ศูนย์จุดสองห้า ทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้ห้าเกมครับห้าเกมหลังสุดทำได้เกมเดียวคือชนะเคเคอริเซสปอร์นั่นเองแล้วก็แตะสูงทั้งหมดหกเกมตัวผู้เล่นในเกมนี้ครับสำหรับทางด้านของเฟเนบาเช่เฟเนบาเช่ตัวเจ็บเยอะครับแต่ว่าแมตต์มูดูเนี่ยจะติดโทษแบนครับสำหรับทีมเยือนเนี่ยติดโทษแบนสามรายแล้วก็บาดเจ็บถึงหกรายหนักหนาจริงๆเฟเนเล่นสามห้าสองครับโดมินิกลิวคาวิดเฝ้าเสาเซนเตอร์แบ็กก็จะมีเอเซนเดอร์ดิจูนะครับคักล่าโซยุนซูครับแล้วก็มิลานสกินเนียส่วนตรงกลางครับโซฟิยานอัมราบัตแล้วก็จะมีเอเดอร์สันเตริก้านะครับรวมถึงเฟร็ดกองหน้าครับยูซุอองเนเซรีแล้วก็เอดินเชโกส่วนทางด้านทีมเยือนครับ สี่สามสาม แนวรุกสามประสานก็จะมีอเลสซาเน่เอนดาโอนะครับหรือว่าเอนดาวแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นลูคาพริปส่วนกองหน้าครับเป็นอูมัตนายเอนะครับเฟเนบาเช่ฤดูกาลนี้คนทำประตูเยอะสุดให้กับทีมของมูรินโญ่เนี่ยก็จะเป็นยูซุอองเนเซรีสิบเก้าประตูเอดิเชโกสิบสี่ครับส่วนทีมเยือนครับคอนยาสปอร์คนทำประตูถึงเก้าประตูเนี่ยเป็นบาอิสเครเมอร์ครับกำแพงเฟเนบาเช่ หนึ่งจุดสองห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าหก กำแพงเดียวเลยครับสูง สามจุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดแปดสี่ เกมนี้นะส่งท้ายในบ้านยังไงก็มองว่าเฟเนบาเช่จะได้สามแต้มแต่กำแพงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่าเกมนี้เฟเนได้แค่เฉือนครับอย่างน้อยให้เป็นสามแต้มให้เฮไว้ก่อนครับแต่ว่าถ้าอยากตามกำแพงจริงๆแล้วผมว่าเกมนี้กัดฟันลุ้นคอนยาสปอร์ให้แพ้ไม่ขาดครับอย่างน้อยสามประตูต่อสองครับเป็นเกม entertain แต่ว่าสุดท้ายเฟเนเป็นสามแต้มนะครับอยู่ทีมเยือนคอนยาสปอร์ครับ คู่ที่ เจ็ด ครับ เคเคอริเซสปอร์หรือว่าริเซสปอร์ครับจะพบกับฮาเตสปอร์ซึ่งตกชั้นไปแล้วนะครับก็เตะกัน สองทุ่มครับที่สนามเคเคอร์ดีดีสตาดิยูมูครับอิลฮันพาลัตรับมือมูรัตซาฮินนะครับเคเคอริเซสปอร์สั้นๆว่าริเซสปอร์ครับสามสิบห้าเกมเก็บได้สี่สิบหกแต้มสิบเจ็ดเกมในบ้านชนะแปดเสมอสี่แพ้ห้าเก็บได้ยี่สิบแปดแต้มนอกบ้านสิบแปดเกมพวกเขาแพ้ถึงสิบสองเกมแต่ก็ได้มาสิบแปดแต้มครับหกเกมล่าสุดชนะสี่แพ้สองยิงสิบสองเสียเจ็ดได้สิบสองแต้มฮาเตสปอร์ตกชั้นครับอันดับสิบแปดเนี่ยสามสิบห้าเกมมีอยู่ยี่สิบหกแต้มเท่านั้นสิบแปดเกมในบ้านมีแพ้ถึงเก้าเกมได้สิบเจ็ดแต้มและสิบเจ็ดเกมนอกบ้านชนะสองเสมอสามแพ้สิบสองได้เก้าแต้มนะครับหกเกมล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงสิบห้าเสียสิบห้าได้มาเจ็ดแต้มเท่านั้นเองสำหรับล่าสุดคู่นี้เจอกันครับริเซสปอร์ชนะได้ สองศูนย์ ในเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่ถ้าเล่นกันที่นี่ส่วนฤดูกาลนี้เจอกันล่าสุดมกราคมที่ผ่านมาริเซสปอร์ก็บุกชนะได้หนึ่งประตูต่อสองครับกำแพงเสมอทำได้มาสูงก็ดูจากตรงนี้ครับแปดเกมหลังสุดในการเจอกันมีอุ่นเครื่องอีกเกมหนึ่งด้วยเคเคอริเซสปอร์น่าจะทำได้ทั้งหมดหกเกมนะครับแล้วก็แตะสูงน่าจะอยู่ที่สามเกมรวมอุ่นเครื่องริเซสปอร์พวกเขาบุกชนะเบซิกตัสได้หนึ่งประตูต่อสองครับกำแพงหนึ่งลูกเกมนี้ทำได้และมาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมและแตะสูงก็สี่เกมสามเกมหลังสุดสูงทุกเกมนะครับยิงกันเยอะมากๆส่วนฮาเตสปอร์ล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเฟเนบาเช่สี่ประตูต่อสอง หนึ่งจุดเจ็ดห้าของเฟเนบาเช่ฮาเตสปอร์ทำได้และมาสูงนี่ขนาดตกชั้นไปแล้วนะครับโอ้โหสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมแล้วก็แตะสูงทั้งหมดเจ็ดเกมครับ ริเซสปอร์เจ้าบ้านในเกมนี้เจ็บอยู่สี่รายครับทางด้านของจีอานิสพาปานิโคลูแล้วก็ทาริกเซตินครับอับดุลเคเดอร์โอมูนครับแล้วก็วาสลาฟ ยูเร็กสกาส่วนทีมเยือนครับหลุยเปโดจะบาดเจ็บลงไม่ได้คาร์ลอสแตนเบิร์กติดโทษแบนกับทางด้านของคามิลโคเลสกี้นะครับสำหรับริเซสปอร์ครับจะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับกองหน้าก็ฝากความหวังกับอาริโซเว่นะครับหรือว่าอาริโซนั่นเองสำหรับฮาเตสปอร์ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันกองหน้าครับก็จะเป็นโจนาธานโอโคโรนโคโวนะครับโอ้โหอ่านชื่อค่อนข้างจะยากจริงเจ้าบ้านคนทำประตูเยอะสุดฤดูกาลนี้สิบเจ็ดประตูก็อาริโซเนี่ยแหละครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับสิบเอ็ดประตูเป็นของบิลาวบูตอมบ้านะครับก็คู่นี้กำแพงครับเคเคอริเซสปอร์ หนึ่งจุดห้า ได้เต็มสูง สามจุดห้า ได้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด แล้วก็ต่ำได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ก็ตกชั้นไปแล้วสำหรับฮาเตสปอร์ครับคงไร้แรงจูงใจเกมนี้ต้องการมาเล่นเต็มที่นัดสุดท้ายเชื่อว่าก็จะมี rotation ให้คนอื่นได้ลงมาเล่นบ้างครับที่ไม่ใช่ตัวหลักเนี่ยส่วนเจ้าบ้านควรจะเก็บสามแต้มต่อหน้าแฟนบอลส่งท้ายเจอกับทีมตกชั้นยังไงก็ต้องเน้นนะครับให้ทางด้านเจ้าบ้านครับชนะอย่างน้อยที่สามประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ลุ้นเคเคอริเซสปอร์ครับ คู่สุดท้ายครับอรัญญาสปอร์กับชีวะสปอร์คู่นี้จะเตะกัน สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที ห้าทุ่มนะครับที่สนามบาเซเฮอร์อาคูรารีสตาดิยูมูครับเจ้าแปร่ารับมือทางด้านของรีซ่าคาริมเบนะครับอรัญญาเนี่ยรอดตกชั้นครับอันดับสิบห้า สามสิบห้าเกมสี่สิบสองแต้มสิบเจ็ดเกมในบ้านชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้ห้าได้ยี่สิบหกแต้มนะครับส่วนสิบแปดเกมนอกบ้านแพ้ถึงสิบเกมได้มาสิบหกแต้มหกเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียเจ็ดได้สิบเอ็ดแต้มครับส่วนชีวะสปอร์ตกชั้นนะครับอันดับสิบเจ็ดเนี่ยสามสิบห้าเกมได้สามสิบห้าแต้มเฉลี่ยแล้วได้นัดละหนึ่งแต้มสิบแปดเกมในบ้านมีแพ้ถึงห้าเกมได้ยี่สิบเจ็ดแต้มนอกบ้านหนักครับพวกเขาแพ้ถึงสิบสามเกมชนะสองและเสมอสองเท่านั้นเก็บได้แปดแต้มแถมเสียถึงสามสิบหกประตูนอกบ้านหกเกมหลังสุดแพ้ถึงสี่เกมชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมออีกหนึ่งเกมยิงทั้งหมดเนี่ยห้าประตูเสียสิบเอ็ดครับเก็บได้แค่สี่แต้มยังไงก็ตกชั้นนะครับคือตุรกีซูเปอร์ลีกเนี่ยตกชั้นอันดับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านั่นคือร่วงครับสำหรับคู่นี้ถ้าเจอกันล่าสุดบ้านอรัญญาอรัญญาแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองตุลาคมปีสองพันยี่สิบสาม ศูนย์จุดสองห้า ทำให้ได้มาศูนย์ครับเกมล่าสุดที่เจอกันกินกันไม่ลงครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมกราคมที่ผ่านมาที่บ้านของชีวะสปอร์เจ้าตามกำแพงเสมอแล้วก็มาต่ำอรัญญาทำได้ตามแพงสี่เกมครับจากสิบเกมหลังสุดแล้วก็คู่นี้แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่ห้าเกมอรัญญาเพิ่งจะบุกชนะคอนยาสปอร์หนึ่งประตูต่อสองครับ ศูนย์จุดสองห้า ทำได้มาสูงสิบเกมล่าสุดทำได้สี่เกมแตะสูงสามเกมเท่านั้นชีวะสปอร์ไปเยือนซัมซันไปโดนน็อกมาครับหนึ่งต่อศูนย์ ศูนย์จุดห้า เกมนี้ทำไม่ได้แล้วก็มาต่ำสิบเกมล่าสุดทำได้อยู่สี่เกมเกมล่าสุดที่ทำได้คือปลายเดือนเมษายนครับเปิดบ้านชนะอัลตันยาไปสองต่อศูนย์แล้วก็แตะสูงทั้งหมดอยู่ที่หกเกมตัวผู้เล่นเกมนี้ครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านก็มีเจ็บอยู่สองรายครับฟาติอักซอยกับทางด้านของนูโนลิม่านอกนั้นบาดเจ็บสามรายสำหรับทีมเยือนก็เช่นกันครับติดโทษแบนเป็นซาเมล มุตตาซามีนะครับแล้วก็มูรัตปอลูสำหรับคู่นี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยฝากความหวังกับกองหน้าครับกับฮาวางอุยโยนะครับส่วนทางด้านซีวาสปอร์จะเล่นหน้าสามคนกองหน้าก็จะเป็นโฟเดโกอิต้ากับทางขวาครับเวสโกซิมิตนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นแกรี่โรดิเกสอรัญญาสปอร์ฤดูกาลนี้คนทำประตูเยอะสุดเก้าประตูก็เป็นทางด้านของเซโยคอโดวาส่วนหน้าเป้าในวันนี้เนี่ยฮาวางอุยโยเนี่ยยิงไปเจ็ดประตูนะครับทีมเยือนซีวาสปอร์ครับเรมินาสยิงไปสิบสองประตูเจ้าบ้าน ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับสูงสามลูกได้เต็มและต่ำได้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ มองว่าคู่นี้ไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับแล้วโอกาสที่อรัญญาจะเก็บสามแต้มส่งท้ายในบ้านก็มีค่อนข้างจะสูงครับเอาว่าเกมนี้ครับมองทางด้านของอรัญญาเฉือนชนะเบาๆครับสองประตูต่อหนึ่งครับเกมนี้ก็ลุ้นเจ้าบ้านนะครับ สรุป แปด คู่ครับ นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเปแอสเชอินเตอร์น่าจะจบเจ๊าๆใน เก้าสิบ นาทีที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ มองว่างูใหญ่จะไม่เพลี่ยงพล้ำแล้วก็ไปลุ้นช่วงต่อเวลาครับ แอล เอ เอฟ ซี กับคลับอเมริกาครับ มองว่าเจ้าบ้านจะชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ลุ้นกำแพงเสมอเจ้าบ้าน เดกาฟอร์กับออสเตอร์ครับ ศูนย์จุดห้า เจ้าบ้านลุ้นออสเตอร์ไม่แพ้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เอลบอกฮัมมาบี้ครับ กำแพงเสมอเจ้าบ้านแบบนี้ลุ้นฮัมมาบี้บุกชนะไปเลยครับ หนึ่ง ประตูต่อสอง นอร์โคปิ้งกับ จี เอ ไอ เอส มองว่าเกมนี้กำแพงอยู่กับทีมเยือนก็จริงครับ แต่ว่านอร์โคปิ้งถ้าในบ้านพวกเขาก็น่าจะมีความมั่นใจพอสมควร ศูนย์จุดสองห้า ทีมเยือนลุ้นนอร์โคปิ้งครับ ให้เจ้าบ้านชนะไปเลยครับ สอง ประตูต่อหนึ่ง เฟเนบาเช่กับคอนยาสปอร์ ทีมของมูรินโญ่น่าจะเฉือนได้เท่านั้นครับ อย่างน้อยที่ สาม ประตูต่อสอง กำแพงเยอะ หนึ่งจุดสองห้า ลุ้นคอนยาสปอร์ เคเคอริเซสปอร์กับฮาเตสปอร์ครับ ให้เจ้าบ้านเปิดบ้านอัดได้ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ลุ้นที่ ศูนย์จุดห้า เจ้าบ้าน อารัญญาสปอร์กับชีวะสปอร์เกมนี้ให้เจ้าบ้านเฉือนปิดท้ายครับในฤดูกาลนี้อย่างน้อยที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ลุ้นที่ ศูนย์จุดห้า เจ้าบ้านอรัญญานะครับ แปด คู่วันนี้ครับ แอด เอ ดี สาม สาม ตัว นายแอดบอกกันทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมใส่อันนำหน้ามาด้วย ก่อน สอง ทุ่มนายแอดเบิ้ลโหนยกไป สอง ตัวครับ วี ไอ พี หนึ่ง ตรง หนึ่ง ตุง หนึ่ง ตัวทุกวัน แล้วก็โอกาสเข้าทำสามตัว สาม จังหวะ อีก สาม ชุดให้กันทุกวันแบบนี้ แอด เอ ดี สาม สาม ตัวใส่อันนำหน้ามาแล้วเจอกันนะครับคู่แรกหน้าช่องครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงอินเตอร์มิลานครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศครับ เม้นทายผลใต้คลิปนี้ครับ ใครทายถูกก็รับที่ แอด เอ ดี สาม สาม ตัวกันได้เลยนะครับ เหมือนทุกครั้ง ฝากด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับน้าแอดหน่อยนะครับ จะได้มาเจอกันในทุกวันและทุกคลิปนั่นเอง เอาละค่ำคืนนี้อดหลับอดนอนกันอีกแล้วครับ ดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการชมและเชียร์ น้าแอดมองว่างูใหญ่อะตัวค่อนข้างจะลงตัวกว่า แล้วก็การเล่นร่วมกันมานานของอินเตอร์เนี่ยมาพลาดในช่วงท้ายฤดูกาลในการโชว์ ซี อาร์ เท่านั้นครับ แต่ว่าด้วยประสบการณ์แล้วตัวผู้เล่นชุดนี้มองว่าพวกเขาน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ เปแอสเชกำลังร้อนแรงครับ นี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีความมั่นใจพอสมควร หลุยส์เอนริเก้ก็เชื่อว่าลูกทีมจะทำได้ครับ แต่เกมนี้น้าแอดมองว่างูใหญ่น่าจะมีโอกาสที่จะไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีไว้ก่อนครับ ส่วนแชมป์มีโอกาสทั้งสองทีมจริงครับ เหนื่อยแทนครับ ดีทั้งคู่แล้วมาเจอกันเองแบบนี้อ่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทราบครับว่าใครเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ